สรรพากรรู้ได้ไงว่าเรามีรายได้เท่าไหร่จากการขายของออนไลน์ ลองฟังคลิปนี้ดูครับ อ่า หลักๆนะก็จะมีอันที่หนึ่งหลายคนที่พวกโค้ชภาษีก็จะบอกว่าบัญชีธนาคาร แต่ตอนเนี้ย ไม่ใช่แค่บัญชีธนาคารและ โยกหลบไปคุณก็ไม่พ้น อ่า เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันมีแค่บัญชีธนาคารมาคุกคามเรา เออ ก็คือ ก็คือถ้าเกิดสมมติมีเงินฝากเข้าบัญชีธนาคารในรอบปีนั้นเกิน สามพัน ครั้ง ธนาคารก็จะส่งสรรพากร แต่ส่งไปก่อนนะ สรรพากรเขาก็ไม่รู้เราทำอะไร อ่า อันที่สอง ธนาคารเหมือนกัน ฝากเกิน สี่ร้อย ครั้ง แล้วก็เกิน สองล้าน อ่า อันแรกอ่ะ คุณฝาก หนึ่งบาท อันแรกนะครับ คุณฝาก หนึ่งบาทไป สามพัน ครั้ง ก็โดนส่ง อ่า อันที่สอง คุณฝาก หนึ่งบาทไป ห้าร้อย ครั้ง ไม่โดนส่ง อ่า แต่ถ้าเกิดคุณฝาก หนึ่งบาทไป ห้าร้อย ครั้ง แล้วครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง อ่ะ คุณฝากไป สองล้าน คุณโดนส่ง พูด พูดง่ายๆ อันแรกครับ นับจำนวนครั้ง สามพัน ครั้ง โดนส่ง อันที่สอง สี่ร้อย ครั้ง และ จำนวนเงินมากกว่า สองล้าน โดนส่งแน่ เนี่ย พอมันมีออกอย่างนี้มาปุ๊บ หลายคนก็เลี่ยงภาษี เลี่ยงโดยการไป เพราะว่าเขาคิดรายเป็นธนาคารไง ธนาคาร A ธนาคาร B ธนาคาร C เขาไม่เอายอดมารวมกันนะ บางคนเนี่ย เอา A เอา A เข้าไป สามร้อย ครั้ง ยอด ห้า ล้าน เนี่ย ธนาคาร B เข้าไป สามร้อยห้าสิบ ครั้ง ยอด แปด ล้าน ไม่โดนส่ง ธนาคาร ธนาคาร C ยอด สิบ ล้าน เข้าไป สองร้อย ครั้ง ไม่โดนส่งเนี่ย หลายคนใช้วิธีเลี่ยงภาษีแบบนี้ อ่า ใช้คำว่าใช้วิธีเลี่ยงกันเลย สรรพากรเขาก็ออกกฎหมายอีก เนี่ย คุณจะเอาให้ได้อะ มีอะไรไหมคุณจะเอาให้ได้ อ่ะ ถ้าเกิดท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย ออกกฎหมายอีกโดยการ บังคับแพลตฟอร์ม Marketplace ในประเทศไทยส่งรายได้ <laughs> โอ้ อันนี้คือคุณเลี่ยงไม่ได้แล้ว หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเกิดคุณขายของใน Shopee Lazada Shopee Lazada อ่ะ Shopee Lazada คุณจะโดนส่งรายได้ และ ทุกอย่างที่เป็น Marketplace เออ ทุกอย่างที่เป็น Marketplace เป็นร้านค้าออนไลน์อ่ะ พูดง่ายๆ ส่งรายได้ ต่อให้ คุณขายได้สัก ปีนี้คุณขายได้สัก ห้าร้อย บาท Shopee เขาก็จะส่ง เพราะว่าเขาต้องแยกเลย ว่าแต่ละร้านน่ะ แต่ละร้านน่ะ ขายได้เท่าไหร่ และแต่ละร้านน่ะ เลขบัตรประชาชน ใครเป็นเจ้าของ นี่แหละ ที่ ที่เขาให้ใส่เลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ย แท็ก ไอ ดี เลขประจำตัวผู้เสียภาษี เพราะเขาจะได้นำส่งสรรพากร เออ ตอนแรกเขาไม่นำส่งนะ แต่เขามี เพิ่งมีกฎหมายออก ออกปลายปีที่แล้วเขาเซิร์ฟเซิร์ฟ เริ่มวันที่สิบห้าธันวาก็หมายความว่าสิบห้าธันวาถึงสิบห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาปีหกหก โดนนำส่งอันนั้นไม่มากหรอกแต่ปีนี้ตั้งแต่หนึ่งมกราไปสามสิบเอ็ดธันวาคุณโดนนำส่งแน่นอนคุณขาย Shopee Lazada คุณโดนนำส่งแน่นอน TikTok รอดไหม TikTok ก็เพิ่งเข้าร่วมเมื่อหนึ่งสิงหาอ่า ตอนแรกอ่ะ TikTok Shop อ่ะมันดูแลโดยประเทศอะไรก็ไม่รู้เออก็ไม่ไม่เข้าร่วมเออไม่เข้าร่วมอย่างที่ผมเคยบอก TikTok เมื่อก่อนมันเป็นอะไรเทาๆแม่งโค้ดหนีภาษีอะไรหนีภาษีกันเยอะตอนเนี้ย TikTok อ่ะ ภายในปีหน้าคุณจะเห็นว่าจะมีคนมาโอดครวญว่าโดนภาษีย้อนหลังกันเยอะเพราะว่า TikTok อ่ะตั้งแต่หนึ่งสิงหาก็เริ่มนำส่งอ่ะหลายคนกลัวพี่คะพี่คะแล้วตั้งแต่ก่อนหนึ่งสิงหาเขานำส่งไหมอันเนี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออเขาก็อาจจะนำส่งก็ได้ เพราะว่า เพราะว่าเขาเพิ่งมาดูแลอ่ะเขาเพิ่งมาดูแลสิงหาได้ปะ เขาเพิ่งมาดูแลสิงหา แต่เขาก็อาจจะนำส่งย้อนหลังให้สรรพากรเพราะกฎหมายออกไง เออหรือเขาอาจจะนำส่งตั้งแต่หนึ่งสิงหาอันนี้ไม่มีใครสามารถตรัสรู้ได้จริงๆเออบางคนบอกว่า ส่งแค่หนึ่งสิงหารู้ได้ไงเขาอาจจะนำส่งยอดเพราะว่าอย่างดีอย่าลืมนี่ครับว่าก่อนหน้านี้คุณไม่ได้ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอ่ะคุณเป็นแค่ user TikTok แล้วพอคุณใส่ปุ๊บ ปึ้ง มันก็ถูกกับ user แล้ว user คุณขายมาทั้งปีเขาก็อาจจะนำส่งถ้าสรรพากรให้นำส่งหรือถ้ามีข้อกฎหมายตรงนี้ผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดนะว่ามันจะมีการย้อนหลังอะไรหรือเปล่าเออแต่ TikTok เขาเพิ่งเปลี่ยนเจ้าของจาก TikTok Shop ของประเทศอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้เออ เป็นประเทศไทย TikTok ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย ทำให้หนึ่งสิงหาเป็นต้นไปแน่ๆโดนนำส่งแน่ๆสรรพากรรู้รายได้ของคุณโดย TikTok นำส่ง อ่ะบางคนบอกโอ้ยกูรอด กูรอด กูขายของนายหน้ากูไม่โดน นายหน้าก็ไม่รอดครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนายหน้า TikTok เนี่ยนะ เมื่อก่อนนายหน้า TikTok เนี่ย มันเป็นนายหน้าเทาๆอย่างที่ผมบอกอะ นายหน้าเมื่อก่อนถอนเงิน ไปถามไอ้พวกโค้ชที่มันได้ตังค์เยอะๆถอนเงิน อ้าวอันนี้ถอนเข้าบัญชีอย่าลืมดิว่าถอนเงินเมื่อก่อนนายหน้าสรรพากรไม่รู้เรื่องเพราะใช้วิธีโยกไง อ๋อสมมติผมได้นายหน้าเดือนละล้านเดือนนี้โอนเข้าบัญชีนี้หนึ่งล้านอ่าเดือนนี้โอนเข้าบัญชีนี้หนึ่งล้านเดือนนี้โอนเข้าบัญชีนี้หนึ่งล้านหรือ สมัครธนาคารหนึ่งมาไว้ในหน้า TikTok โดยเฉพาะ สมมติผมได้นายหน้า TikTok เดือนละยี่สิบล้านเลยอะ ได้นายหน้า TikTok เดือนละยี่สิบล้านกูสมมุตินะถ้ากูได้ยี่สิบล้านกูไม่มานั่งพูดตรงนี้หรอก ผมได้นายหน้า TikTok ยี่สิบล้านต่อเดือนผมก็โอนเข้าบัญชีที่ไว้รับนายหน้า ยี่สิบล้านคูณสิบสองเป็นเท่าไหร่ เป็นสองร้อยสี่สิบล้าน ถูกปะวะเออ สองร้อยสี่สิบล้านใช่ปะวะ สิบสองเออเนี่ยแสดงว่าบัญชีเนี้ยมีเงินเข้าสองร้อยสี่สิบล้านโดยที่ผมไม่ต้องเสียภาษีสมมุตินะเว้ย มึงมึงดูตุ๊เสื้อกูด้วยหน้าตากูมีตังค์เปล่า เนี่ยผมจะมีตังค์เข้าบัญชีนี้สองร้อยสี่สิบล้านโดยที่ไม่เสียภาษีและสรรพากรก็ตอนแรกจะไม่รู้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขไง มันมากกว่าสองล้านก็จริงแต่มันเข้าเดือนนึงสิบสองครั้งถอนเดือนละครั้งไงเดือนนึงสิบสองครั้ง เนี่ยสิบสองครั้งครั้งละยี่สิบล้านก็สองร้อยสี่สิบล้านสรรพากรไม่รู้เมื่อก่อนทำได้แต่เดี๋ยวนี้ต่อให้คุณโจกหลบยังไงเป็น The Matrix ยังไงเขาก็รู้เพราะว่ามันเข้าสู่ระบบพอมันเข้าสู่ระบบปุ๊บ บริษัทจะจ่าย เงินค่าคอมต้องหักณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า สรรพากรก็รู้จักหักณที่จ่ายไงสมมติผมได้ค่าคอมหนึ่งร้อยบาท เดือนนี้ผมได้ค่าคอมหนึ่งร้อยบาท TikTok หักให้ สามเปอร์เซ็นต์ TikTok หักค่าคอม ให้สรรพากร สามเปอร์เซ็นต์ อ่า สรรพากรก็จะรู้ว่าอ๋อ สามเปอร์เซ็นต์ ได้มาจากไอ้ ไอ้ เอส เจ แปดแปด เนี่ย สามบาทเนี่ยได้มาจากไอ้ เอส เจ แปดแปด เออแล้ว แสดงว่าไอ้ เอส เจ แปดแปด คูณไปทำให้มันเป็นทำสูตรแม่งแม่งเข้าง่ายไอ้เหี้ยแม่งเครื่องคิดเลข สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามบาทก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือหนึ่งร้อยแสดงว่าเขารับรู้มันมันคูณได้ตามคณิตศาสตร์แม่งง่ายมากเขาก็จะรู้ว่าผมมีรายได้หนึ่งร้อยบาทอ่าอ่าสมมติ ผมมีรายได้ TikTok หนึ่งร้อยล้านแหม ตอนแรกอะหลบหลบไงหลบเข้าบัญชี มีรายได้ TikTok หนึ่งร้อยล้าน เมื่อก่อนหลบได้ไงเดี๋ยวนี้หลบไม่ได้ เพราะว่าสรรพากร จะได้หักหน้าที่จ่ายกับ TikTok โดยมีเลขบัตรประจำตัวผมเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่แม่งโดนหักหน้าที่จ่ายตั้งสามล้าน <laughs> โอ้ได้หักหน้าที่จ่ายนะตั้งสามล้านแต่มันไม่ยื่นภาษีฟันหัวมันแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเออต่อต่อให้คุณยื่นภาษีแต่สมมติคุณยื่นไปห้าแสนแต่มันมีหักหน้าที่จ่ายของ TikTok ตั้งสามล้านมันไม่ตรงกันไงมันไม่แมทชิ่งสมัยเนี้ยไม่ต้องใช้ A บางคนแบบใช้ A O เอ ไอ ไอสัตว์ เอส คิว แอล เอส คิว แอล Search Language Query Query แป๊บเดียวมึงเอาข้อมูลมากูก็ Query ได้เป็น God of Database เอาเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้เขาแบบ Data Warehouse ง่ายมากเลยเออแบบเอาข้อมูลหลายที่มันรวมชนชนมันชนกันแล้วมันไม่ตรงไงมึงยื่นมาแปดแสนอย่างเงี้ยแล้ว TikTok หักนั้นที่จ่ายมาสามล้าน โดนย้อนหลังเนี่ยเห็นป่ะแล้วบางคนเข้าใจผิดบอกว่า TikTok ออกภาษีให้ คำว่า TikTok ออกภาษีให้คือ TikTok ออกหักหักหน้าที่จ่ายให้อ่ะแต่สมมติ สมมติที่ต่าง ที่ต่างว่า ผมได้ ผมได้ค่าคอมร้อยหนึ่งเอาง่ายดิผมได้ค่าคอมร้อยหนึ่ง ปกติอะแพลตฟอร์มอื่นๆ ได้มาร้อยหนึ่ง เขาจะหัก เขาจะหักอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาจะหักผมสามเปอร์เซ็นต์ สมมติผมได้ค่าคอมร้อยหนึ่งนะผมขายขายของอะไรก็ไม่ไม่ได้เอ๊ะก็ได้ไม่รู้แต่ขายกระโปรงทรงเอได้แล้วได้ค่าคอมมิชชั่นหนึ่งร้อยบาท ถ้าแพลตฟอร์มอื่นอ่ะ เขาจะเอาหนึ่งร้อยตั้งแล้วก็หักไป สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อส่งสรรพากรผมก็จะโอนเข้าบัญชีผมแค่เก้าสิบเจ็ดบาทอ่าแต่ TikTok เห็นบางคนเขาบอกว่าเนี่ย TikTok เขาออกภาษีให้ ระวังให้ดีระวังให้ดีเดี๋ยวมึงโดนย้อนหลังกันคอยดูนะเดี๋ยวจะมีจะมีพวก YouTube จะมีพวก TikToker มาโอดครวญว่าโดนภาษีย้อนหลังโดน แวต ภาษีที่น่ากลัวที่สุดคือ แวต เออ แวต ภาษีมูลค่าเพิ่มนี่ปรับหนักโหดสัตว์รัสเซียเหลือเกินอ่า คำว่า TikTok ออกภาษีให้ก็คือ ถ้า TikTok ไม่ได้พูดว่า TikTok ออกภาษีให้ค่าคอมหนึ่งร้อย คุณจะได้แค่ คุณจะได้แค่เก้าสิบเจ็ดบาทเพราะว่า TikTok เขาหักไปให้สรรพากรอ่าแต่เนี้ย TikTok ออกภาษีให้ก็คือค่าคอมหนึ่งร้อยคุณได้หนึ่งร้อยแต่ TikTok เขานำส่งสรรพากรเองประมาณสามบาท เนี่ยหมายความว่าคุณได้คุณ คุณขายกระโปรงทรง A อ่ะยอดมันหนึ่งร้อย TikTok เขาก็ให้คุณร้อยหนึ่งแล้วเขา ออกหักหน้าที่จ่ายเอง ให้คุณ ส่งให้สรรพากรโดยที่คุณยังได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่หนึ่งร้อยเห็นปะคำว่า TikTok ออก ภาษีให้คือเขาออกภาษีหน้าที่จ่ายให้คุณเฉยๆแต่สิ้นปีคุณต้องไปคำนวณอีกเออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็คอยดูเหอะเดี๋ยวจะมีแบบมาโอดครวญนะไม่ฟังช่องกูอ่ะช่องกูแบบรายได้น้อยอ่ะเออรายได้น้อยแบบแต่แต่ทำถูกเออไอ้พวกช่องเยอะๆแบบอีโก้สูง ล้มละลายได้เลยนะเออแวดนะแวด แวดล้มละลายได้เลยเพราะว่าผมจะเล่าให้ฟังเว้ยเพื่อนผมมันขายของได้สองล้านแปดแวดน่ะถ้าเกิดคุณรายได้เกินหนึ่งล้านแปดให้ไปจดนายหน้าแม่งก็นับอืม นายหน้าแม่งก็นับยกเว้นค่าโฆษณาจาก YouTube ค่าโฆษณาจาก YouTube ไม่ต้องเสียแวดเป็นเงินประเภทหาอะไรไม่รู้เออ แต่ถ้าเกิด นายหน้า TikTok ขายของออนไลน์เกินล้านแปดต้องจดแวดถ้าไม่จดโดนย้อนหลังหนักเพื่อนผมอ่ะ จดแวดภายในสามสิบวันเออเพื่อนผมว่ามันเกินล้านแปดมาหกสิบวันแสดงว่ามันเกินไปสามสิบวันเพราะว่า สามสิบสมมติวันเนี้ย ผมขายได้ล้านแปดผมต้องจดแวด ภายในสามสิบวัน เออ ถ้าไม่จดก็มีโทษปรับเพื่อนผมอ่ะมันไม่ยอมจดไง มันเกินล้านแปดสามสิบวันแรกมันไม่จดมันไปจดวันที่หกสิบเออแสดงว่ามันเกินกำหนดมาหกสามสิบวัน ยอดเงินที่เกินก็คือสองล้านแปด ลบล้านแปดก็คือหนึ่งล้าน หนึ่งล้านน่ะปกติอ่ะต้องเสียแวดเจ็ดหมื่น ถ้าเกิดเสียแบบถูกๆเลยนะเสียเจ็ดหมื่น แต่มันต้องเสียถึงแสนสี่เพราะว่าโดนเบี้ยปงเบี้ยปรับโดนแบบหนักมากเออ และที่พลาดกันคือเราไม่ได้เก็บแวตไว้ เออ เราไม่ได้แบบ ใช้ไปหมดแล้วไง เออ แล้วต้องมาจ่ายแวตย้อนหลัง ล้มละลาย โดน โดนทั้งแวต โดนทั้งภาษีเงินได้ มึงเอ้ย รูมคุณแน่นอน คุณแน่นอนเนี่ยเห็นปะครับ สรรพากรอย่างเนี้ยเขารู้รับรู้รายรายได้เราแทบจะหนีไม่ได้แล้ว ที่หนีได้เหรอคือ Facebook Facebook แม่งยิงโอนเข้าบัญชี เปลี่ยน ซี โอ ดี อะไรไปเรื่อย เออ แต่อีกหน่อยผมเชื่อนะ เขาก็ นำส่ง ซี โอ ดี อ่ะผมเชื่อนะ อีกหน่อยเขาอาจจะมีกฎนำส่ง ซี โอ ดี อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาก สวัสดีครับ